โอ้
ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้นนทิยา
อันบัดตะกี้นี่นนทิยาโทรบ่แม่นสายหลุดนะคะเด้อมันมีสายซ้อนนะคะ FC เพิ่นโทรมาจากอ้อมน้อย
อืม
ก็เลยรับโทรศัพท์เพิ่นก่อน อันเน็ตก็บ่ได้หลุดดอกค่ะเน็ตเพราะว่านนทิยาใช้เน็ตบ้านค่ะ ปู่ภาพที่เห็นนั่นปู่ปลูกผักนี่
อืม
ถ้านนทิยาตามสายตานนทิยาบ่รู้ว่าจะเว้าผิดเว้าถูกเด้อค่ะเด้อเพิ่นปลูกผักใส่แปลงผักหรือปลูกผักใส่อันใดค่ะ
ผักอันแนวลังอันลังตู้เย็นเขาเจ้าซื้อของห้างมาแล้วเขาเจ้าแกะออกนะ
บ่ค่ะ
แล้วเขาก็ไปซื้อน้ำเพิ่นอันละ20 บาท
โอ้ยนนทิยาตา
หลวงปู่ก็ ซื้อดินรถหนึ่ง
บ่ค่ะ
เออพ่อได้อันเอาปลูกพ่อมันบ่ได้คิดอีหยังหลายนะแบบว่าเฮาไปบิณฑบาตบ่ได้แม่นบ่มันโรคโควิดอะ
แม่นค่ะอยู่บ้านนี่ก็ติดหลายติดหลายนนทิยาแนมเบิ่งบ่คักคิดว่าคล้ายๆโลงศพแหมค่ะเลย
หลวงปู่ก็ปลูกทิ้งไว้
<laughs> ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นคือเอามาปลูกผัก บ่
ปลูกหลายอยู่
มองเป็น บ่เห็นเป็นตู้เย็นเก่า ช่วงนี้อยู่บ้านก็ติดกันหลายหลานก็ต้มแต่น้ำอุ่นกินกับฟ้าทะลายโจรอยู่นี่ล่ะปู่ป้องกันไว้ย้านเป็นน่ะเป็นแล้วมันเสียเวลา
อืม ป้องกันแล้วหลวงปู่ปลูกไว้สองสามกระถางพุ่นแล้ว
ค่ะ
เต็มเลย
ขมก็ต้องทนกินนะคะ
มันปลูกมันงามเลยเนี่ย
แม่นค่ะงาม
อืม
เพราะว่าฟ้าทะลายโจรนี่ขม
เห็นอยู่บ่
เห็น <laughs> อ๋อนี่บ่ค่ะ
อืม
อืมเห็นเห็น
หลวงปู่ก็ปลูกไว้
ก็หลานเบิ่งบ่คัก
ปลูกไว้ทุกอันละ
เบิ่งบ่คักก็นึกว่าโลงศพเนาะบ่ว่ามันตู้เย็นเอ้าปู่คือปลูกผักใส่เอาโลงศพ
มันเป็นกล้องตู้เย็นเก่าเขาจะแกะออก
เบิ่งในไลน์กับ
ปลูกผักบุ้ง
ค่ะค่ะ
ลางมือคือลางมือก็ให้อสมเพิ่นเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดงมาให้ฉันอยู่นี่ผักบุ้งงามงาม
บ่ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ปู่ยัง อยู่แถวหนองคายหรือปู่ย้ายไปเรื่อยๆคะ
หลวงปู่ พักอยู่นี่เพราะว่าหลวงปู่ก็เคย อยู่เพราะว่ามันไปไสยากอะนะ
แม่นค่ะโควิดอย่าไปไกลเลยอันตรายลำบาก
แล้วหลวงปู่ก็เฒ่าแล้วหลวงปู่บ่ไปฉีดยาเลย
ค่ะมันก็
หลวงปู่บ่ฉีด
บางคนก็
หลวงปู่บ่ได้เข้าสังคมเนาะ
<laughs> บางคนก็มีผลข้างเคียง ปู่เอ้ย หลานไปฉีดมาคือนกปีกหักเนี่ยค่ะ ปวดแขนข้างเดียวบ่หายเลย
นั่นละ
ฉีดมาสองเข็มแล้ว ปวดบ่หยุด
มันสิเป็นหยังก็ให้มันเป็นโลด เฮารักษาสุขภาพเอา
ค่ะ
ตั้งแต่แม่บ่สำบายก็บ่ได้ไปเลยนี่
ค่ะ
อันปีวังออกพรรษานั่นพ่อเสีย พ่ออายุ 92 เนาะ
ค่ะ
ลาวเฒ่าแล้ว
ค่ะ
หลวงปู่ก็ไปเผาศพลาวบ่ทัน หังได้ไปเก็บดูกลาวอยู่
ค่ะ ปู่บ่นี่ค่ะ
บ่ หลวงปู่ว่างอยู่ หลวงปู่สรงน้ำแล้ว ฉันข้าวแล้วก็สรงน้ำ แล้วก็เลยนั่งเบิ่งผัก
ค่ะ งวดนี้ปู่ฝันบ่ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเฮียน ยังว่าเฮียนหลังเก่าหั่น
อ้าว เลขตัวเก่าสิบ่ออกติปู่
เทิงย้านมีเลขเก่า
เก่าตัวใดล่ะค่ะ
ปู่นี่ก็บ่เป็นหยัง สำบายดีอยู่
ค่ะ
เก่าติ เก่านี่หลวงปู่ซื้อ 112 เลย จะพอเขียนเด้อ
ยังค่ะ บ่ทันได้เขียนค่ะ
หางเดียวรถงวดน่ะ บ้านเลขที่ 142 เออ แต่ไม่หลวงปู่ก็ตีอัน 544 นั่นแหละ บัดนี้ โอ๊ย บ่แม่นนะวะ ก็เลยนั่ง หลวงปู่ว่าเลขนี้
เด่น 5 แม่นบ่ค่ะ
แต่ต่องวดหลวงปู่บ่เอา ต่องวดน่ะหลวงปู่เป่า เป่าอีหยังบุสามเทื่อ หลวงปู่ก็เลยตี 38 หลวงปู่เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาคู่หนึ่งให้โยมไปซื้อให้ บัดนี้มาฝันนี่บัดนี้ ฝันว่าไปเฮียนหลังเก่าได้ข้าวสารหลายหลาย หลวงปู่ก็เลยตัดสินใจ เอา 145
ให้หลานเขียนลงเลยแม่นบ่ค่ะ
เขียนลงเลย 145
145
เออ แล้วบัดนี้ข้างล่างนั่น 59 เอาเท่านี้ละ อย่าเอาหลายหาง
อ้าวปู่ ที่ปู่ซื้อลอตเตอรี่มา 038 ที่ปู่ได้ข้าวสารหลายๆ ปู่คือบ่ให้หลานเอาลง
บ่เอาลงดอก มันสิตรงกับเลขผู้อื่น เทิงเพิ่นก็มันดังแล้ว บ่ต้องเอา เอาเลขหางเดียวโลด เลขปู่
อ้าว บัดห่ามันออกเด่นเด้ปู่
ออกก็ให้เพิ่นได้ซะ
อ้าว
ให้เพิ่นถืก แต่หลวงปู่ก็มักอยู่ดอก เพราะว่าต่องวดได้ 38 นะ
038 บ่แม่นบ่ปู่ ปู่ส่งไลน์ให้หลานเบิ่ง
เออ ซื้อลอตเตอรี่มา
038
เออ อยากลงก็ลงโลด
เพื่อมันเข้าไหมคะ เพราะว่าปู่ซื้อมาแล้วปู่ฝันว่าได้ข้าวสารหลายแม่นบ่ค่ะ
เออ ข้าวสารหลายหลาย
ข้าวสารผู้ใดเอามาให้ปู่
ข้าวสารนั่นมันกองอยู่เทิงเฮียนเลย หลวงปู่ก็เลยตี 59 นี่
บ้านเลขที่ 59 บ่ปู่
บ่ บ้านเลขที่ 142 42 มันออกไปแล้วละ 142 มันออกเลขลาวสตาร์ไปแต่ละ
อ๋อ มื้อแล้ว ข้าวสารกองอยู่
เอาตัวนี้ละ
ข้าวสารกองอยู่บนบ้าน บ้านเลขที่ 142 บ่ปู่
เออ
บ้านเลขที่ 142
142
นนทิยาเขียนลง แล้วแต่เพิ่นสิตัดสินใจเอาเอง
หลวงปู่เอาโต เออ ขีดเส้นใต้เพิ่น 145 กับ 59
145 กับ 59 59 นี่ล่างมันบ่ปู่
เออ หลวงปู่ว่าล่างล่ะ มันเห็นหลายคืนนำ เห็นไก่ เห็นกุ้ง เห็นไก่แบบนั้น นี่แล้วหลวงปู่หลบโควิดอยู่ในนี่แล้วนี่ นี่
อยู่ในไส
ในสวนนี่
<laughs>
ในวัด เขตหลวงปู่อยู่เป็นสวนเด้ เขตทางพุ้นเป็นศาลา
บ่ค่ะ
เออ
หลานเขียน ใกล้แล้วค่ะ หลานเขียนลงนี่มีเลข 145
เออ ขีดเส้นล่าง
ค่ะ ขีดไว้แล้วค่ะ เส้นใต้สีแดงแล้วก็เลขที่ปู่ซื้อลอตเตอรี่ ค่ะ 59 ข้างล่างหลานก็ขีดสีแดงคือกันค่ะ แล้วก็เลขปู่ที่ว่า ที่ปู่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ 038 ซื้อมาแล้ว ปู่บอกว่าฝันเห็นข้าวสารเต็มบ้าน บ้านเลขที่ 142 น่ะ มันมีหมู่บ่ปู่ มันมีหมู่บ่
หมู่ 3 แล้ว
หมู่ 3 บ่คะ บ้านเลขที่ 142
คือเรื่องที่บ่มีแล้วมันบ่
อันใดก็ค่ะ
คลื่นมีอยู่แม่นบ่
มีค่ะ มี
เออ เออ
หลานเขียนลงมีสามคู่เด้อปู่ เลขสามตัว นี่ละ มี 145 038 กับ 142 บ้านเลขที่ 142 หมู่ 3 แล้วข้างล่างนั่นปู่ก็ให้ 59 หางเดียวแม่นบ่ค่ะ
เออ ว่าได้ขีดเส้น
ค่ะ ขีดเส้นใต้
ขีดให้เพิ่นเลือกเอา
ขีดเส้นใต้ไว้อยู่ค่ะ
ตัวมั่นใจที่ขีดเส้นนั่น
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่างวดนี้ปู่ซื้อลอตเตอรี่มีอันเลข
038
038 ซื้อไว้จักคู่เหรอปู่
ซื้อไว้อัน ให้ใช้เพิ่นไปซื้อให้สองใบ
อ๋อ เพิ่นซื้อมาให้สองใบ
ได้ อสม. แล้วเราขี่รถไป ซื้อ ให้เราซื้อมาให้
ซื้อมาให้
ซื้อมามันสิฝันนะ
ค่ะ ซื้อมาแล้วก็ฝันว่าข้าวสารเต็มบ้าน บ้านเลขที่ 142 142 หมู่ 3 อัน 145 นี่ปู่เอามาจากไหนก่อนค่ะ นนทิยาฟังบ่ทัน
145 นี่มันหลวงปู่ตีนิมิตหลายๆ อย่าง อันมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
กับเห็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เพิ่นซ้อนมอไซค์บ่ค่ะ
เออ ซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน
ค่ะ
ที่แรกหลวงปู่ตี 544 เด้
บ่ค่ะ
แนวหลวงปู่บ่มักหนึ่งเนาะ ที่แรกหลวงปู่ตี 544 บัดนี้ เลยไปเห็นข้าวสารอยู่เฮียนนี่ล่ะ เลย เอ๊ะ บ้านเลขที่มัน 142 นะ มันต้องเป็น 145 ว่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เลข 5 กับเลข 2 ตัวเดียวกัน
เออ มันเน้นแหม เออ ก็คิดมากละ คิดมั่นใจแล้วยังกล้าบอกกะ
ค่ะ
แต่ว่าจักมันสิจังไหน
ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะปู่
โทรมาโลด โทรมาหลวงปู่
<laughs> นนทิยาบ่อยากรบกวนก็เลยโทรมาโค้งสุดท้ายคลิปเดียวจบ
นั่นละมันดีอะ โค้งสุดท้ายแบบเนี้ย
จังบ่ได้โทรรบกวนปู่ดูไหมคะ
เออ
โอ้ หลานก็รบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ กราบนมัสการ
โชคดี ค่ะ โชคดี เออ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬหรือปู่โอเล่เนี่ยนะคะ เพิ่นให้ 145 กับ 038 กับ 142 นะคะ ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ 038 ฝันว่าข้าวสารเต็มบ้านนะคะ บ้านเลขที่ 142 หมู่ 3 นะคะ เลขข้างล่างปู่ก็ให้หางเดียวคือ 59 นะคะ นะคะ เลขทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โชคโชคหมานหมานค่ะ สวัสดีค่ะ